คุณผู้ชมครับ นี่คือภาพบรรยากาศการ training ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายนของสโมสร Muangthong United เป็นการเตรียมความพร้อมโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ครับ เราจะเปิดบ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเผลอแวบเดียวเดินทางมาถึงโปรแกรมที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนะฮะซึ่งสโมสรกิเลนผยองของเราจำเป็นจะต้องคว้าสามคะแนนให้ได้ในเกมนี้นะครับได้ข่าวแว่วๆมาว่าเออวีคนี้อาจจะได้รับโอกาสในการเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับกองเชียร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว้าว <laughs> ถึงแม้ว่านัดนี้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้อาจจะติดโทษแบนนะฮะจากการสะสมใบเหลืองก็อาจจะไม่ได้คุมทีมข้างสนามนะครับ แต่อย่างน้อยถ้าเกิดกองเชียร์เข้าให้กำลังใจกันเยอะนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แอดก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่าการที่โค้ชมาริโอไม่ได้คุมทีมข้างสนามเนี่ยก็น่าจะได้กำลังใจจากกองเชียร์มาทดแทนตรงส่วนนี้นั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะครับแฟนคลับกิเลนผยองจะได้เห็นน้องซันกรวิทย์ ทะสาเดินทางกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ปีในการเดินทางไปทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกณประเทศมองโกเลียมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพร่างกายของซันก็สมบูรณ์มากๆเลยนะครับอาจจะมีเพียงแค่น้องทิวสกุลชัยแสงโทโพที่อยู่ในสัญญายืมตัวที่เกษตรศาสตร์นะฮะมีอาการบาดเจ็บ บริเวณนิ้วเท้านะครับก็อาจจะต้องพักรักษาตัว สามถึงสี่ เดือนด้วยกันนะครับแม่ก็ให้กำลังใจทิวหายจากอาการบาดเจ็บไวๆด้วยก็แล้วกันนะครับสนามหญ้าเทียมที่มองโกเลียนี่เล่นยากมากๆแอดถามซันนะฮะซันบอกว่าทิวนะฮะขาไปปักอยู่ในหญ้าเทียมนะครับตัวไปข้างหน้าแล้วแต่ขามันปักเข้าไปนะฮะมันเลยทำให้มีการบาดเจ็บหนักอย่างที่เห็นนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม ก็ให้กำลังใจทิวหายไวๆด้วยนะครับแฟนคลับของเกษตรศาสตร์ก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปหาทิวด้วยก็แล้วกันนะฮะเช่นเดียวกับแฟนคลับเมืองทองของเราด้วยนะฮะน้องทิวย้ายไปเล่นในสัญญายืมตัวกับทางเกษตรศาสตร์อยู่นะครับโหทีมเกษตรเนี่ยก็มีหลายต่อหลายคนที่ปล่อยยืมตัวไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ้ำเพชรรัตน์โชติปาละสันติวงศ์เดรีนะฮะก็อยู่ที่เกษตรศาสตร์นั่นเองแหละครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือภาพ training ล่าสุดที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับ
One, two, three, one, two, three.
Play, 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 quick.
One,
Don't stand still, red. Up, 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 up. Don't stand, move, rotate position.
Three, four, five. Two, three, four, five, six. One, two, one, two, one. One.
One, two, three, five, six, seven, play, play, play.
One, two, three, four, five.
Play, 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 good. Up, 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 up.
Two, three, four, five.
Five pass. No excuse, no excuse now for quality for the ball. Good, ready to middle.
Out, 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 out.